มาค่ะ อีกสักเมนูตามคำเรียกร้อง ของคุณหนูตัวเล็กที่บ้าน ตามงองแงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำป๊อปคอร์นกัน ดิบนะคะ นี่ไม่มีอะไรมาก อันนี้มาการีนนะคะสำหรับคนที่แพ้มาการีนไม่ควรใช้นะคะ สามารถใช้น้ำมันพืชแทนได้ แต่ว่าเด็กๆที่บ้านไม่แพ้มาการีนนะคะ ดังนั้นเราจะใช้มาการีน ในการ คั่วป๊อปคอร์น วันนี้เราจะทำ ป๊อปคอร์น เคลือบด้วย คาราเมลแล้วก็ ผงโอวัลตินทำง่ายๆค่ะ แค่นี้ก็จะได้เป็นของกินเล่นของเด็กๆ นี่นะคะ ป๊อปคอร์น ใช้เมล็ดข้าวโพดประมาณหนึ่งกำมือนะคะ นี่นะคะ ไม่ไม่จำเป็นต้องละลายเนยก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ความร้อนช่วย ละลาย นะคะ ลืมเปิด แก๊ส นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปหาตัวช่วย ป๊อปคอร์นบ้านๆ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งตอนที่มันกำลัง ระเบิด นี่นะคะมันเนยกำลังละลายนะคะ เดี๋ยวเรารอให้มัน ละลายได้ที่ อีกแป๊บเดียวค่ะ รับประกันได้ นี่ค่ะ ในระหว่างทำป๊อปคอร์นมีตัวยุ่ง ตัวยุ่ง
ว่าใครตัวยุ่ง เออ
นี่เขากำลังพับหนังสือนะคะ พับเอ่อหนังสือเล่มเล็กใช่ไหมครับ อืม แหมคุณครูให้ทำเป็นการบ้าน โอเคค่ะ เรามาดูป๊อปคอร์นลง
เย่
นี่นะคะ ตอนนี้เนยก็ละลายเริ่มจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องครอบแล้วเนี่ย พอเขาเริ่มแตกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เห็นนะคะ นี่ค่ะ เราจะครอบไว้ค่ะ แป๊บเดียวค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมคะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นะคะ เหมือนเกิดสงคราม อย่างกับยิงสลุด รอไปจนกว่าเสียงที่มันแตกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหยุดลงนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลย อ่า สังเกตนะคะ เสียงเบาลงแล้ว ซึ่งก็คือน่าจะใช้ได้แล้ว นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ป๊อปคอร์นแค่หนึ่งกำมือ อืม นี่นะคะเจ้านายเจ้านายคนที่สั่งนะสั่งให้ทำป๊อปคอร์นเอาอะไรคะคาราเมลใช่ไหมคะ
คาราเมลกับผงโอวัลติน
ไหนทำหน้าดีๆดิทำหน้าอี <laughs> เอออย่าทำตาเหลือกสิคะแน่โอเคเดี๋ยวเราจะทำคาราเมลกัน
แม่เติมอะไรเหรอ
นี่นะคะน้ำตาลเขาเรียกน้ำตาลทรายแดงนี่นะคะ
น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาล ใช่แล้วน้ำตาลทรายแดง
เอาแบบไม่ขมนะ
ส่วนนี้นะคะนี่
น้ำตาลปกติ
เกลือป่นเกลือป่นเกลือป่น
ฮะ เอาก่อนไม่
สังเกตนะคะน้องจะบอกว่าเอาแบบไม่ขมนั่นหมายความว่า น้ำตาลทรายแดงนะคะทำเป็นคาราเมลสีเข้มๆหน่อยเขาจะขมเล็กน้อยสำหรับคนที่ชอบ เอ่อคนที่ชอบกลิ่นของคาราเมล ที่ค่อนข้างหอมแต่ว่าสิ่งที่ติดมาก็คือเขาจะขมเล็กน้อยนะคะสำหรับผู้ใหญ่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่สำหรับเด็กๆเนี่ยค่ะ
อ่า
นะ ดีนะที่ชิมเอ่อมาการีนเขามีความ มีความเค็มอยู่อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ป๊อปคอร์นเป็นกิจกรรมเอ่อเป็นขนมง่ายๆที่ทำเอ่อเด็กๆสามารถช่วยเราทำได้ก็เป็นเอ่อกิจกรรมเล็กๆในครอบครัวนะคะอ่ะ เติมน้ำตาลค่ะเติมน้ำตาลได้เลยหนูสามารถใช้มือนี่ทำแบบนี้ลูกนี่เราทำกินเองในบ้านนะคะมือเราล้างสะอาดแล้วนะคะอืม ถ้าชอบหวานมากใส่มากหวานน้อยใส่น้อย แล้วตรวจน้ำตาลกันตอนสิ้นเดือน
แต่น้ำตาลกันทานสิ้นเดือน
ถ้าต้องการให้น้ำตาลเป็นคาราเมลนะคะให้เปิดไฟ อีกรอบนึงนะคะเปิดไฟแล้วก็
เย้ นะ น้อยจัง
คนเขาค่ะ คนเขา น้ำตาลก็จะเริ่มละลายไปเกาะที่ตัวเม็ดป๊อปคอร์นของเรา นี่นะคะแค่นี้เองน้ำตาลก็เกาะแล้วทีนี้ สิ่งต่อไปที่เด็กๆเรียกร้อง นะคะ โอวัลตินค่ะจะเป็นโอวัลตินเป็นไมโลก็ได้นะคะหรือว่าถ้าบ้านใครมีผงโกโก้ ใช้ผงโกโก้แทนก็ได้แต่ว่าจะออกรสขมมากเกินไปอืมเด็กๆเขาจะไม่ค่อยชอบรสขมกันค่ะ นะคะ
เปิดเปิดอันนี้หน่อยก็กัน
นี่
ให้ลมเข้ามาหน่อย
เนี่ย
ร้อน
ก็จะได้ ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นโกโก้คาราเมล
ผมของ่ายๆค่ะ
นี่ นี่นะคะ ป๊อปคอร์นของเราค่ะ อืม ไหนน้องลองชิมให้มาม่าดูสิคะ ฟังเสียงนะคะฟังเสียง อร่อยไหม
อร่อย
โอเค confirm หอมมาม่าหนึ่งที นะ เอาใหม่ไม่เห็นเลย <laughs> ค่ะก็เป็นกิจกรรมเล็กๆนะคะในบ้านเสริมความสุขให้ครอบครัว ค่ะคลิปนี้ถือเป็นคลิปแรกนะคะในการทำเอ่อ YouTube เอ่อเป็นกิจกรรมคอนเซปต์ก็จะเป็นกิจกรรมเล็กๆในบ้านนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เด็กๆยังเรียนออนไลน์กันอยู่ แล้วก็ เจ้าตัวเล็กอยู่ชั้นอนุบาลสองยังไม่อยากให้เขานะคะเอ่อคร่ำเคร่งกับการเรียนมากเกินไปดังนั้นจึงพยายามหากิจกรรมให้เขาทำนะคะเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อนิ้วมือ นะคะยังไงก็ตามช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของปอด้วยนะคะเดี๋ยวได้ชื่อช่องแล้วจะบอกอีกครั้งหนึ่งค่ะบ๊ายบายค่ะ